อองลีกินข้าวบนโต๊ะกับพ่อกับแม่เหรอ
โต๊ะอาจารย์มาคุณตักมา
โอ้โอ้โอ้จานข้าวล่ะ จานข้าวหนูอยู่ไหนล่ะ หนูไปเอาจานข้าวของตัวเองมาสิ หนูไป ไหนจานข้าวหนูอยู่ไหนอะ ฮะ อยู่ไหน
กินแล้วเจ้าละกัน
จานข้าวหนูอยู่ไหนอืม
แดงมากเลย
เงี้ย
ลาบปลาทูกินก่อน
โอ้
แข่งมุ่งกินแข่ง
พูดใหญ่พูดใหญ่ หนูจะกินอะไร
เอาแก้มจัดมาเหรอ
อืม
กินแต่เดียวกิน
โอ้พูดใหญ่เลยพูดใหญ่เลยขอเหรอ ขอแม่กินเหรอ
เดี๋ยวก่อนกิน อ่ะ
หนูกินแต่เช้าแล้วไม่ใช่เหรอลูก ฮะ โอ้กินไม่อิ่มเหรอ กินไม่อิ่มเหรอหนูกินข้าวไม่อิ่มเหรอ
ก็คนมันรู้อ่ะหล่นมาก
อืม อองลีอองลีอองลีครับ <laughs> ดูทำตา หิวเหรอ
มันก็แห้งแต่ว่ามันก็แห้ง
อ๋อหิวหิวเหรอรอก่อนนะรอก่อนนะจะกินรอบสองอ่ะรอก่อนนะ ฮะพี่ซีเอาไก่ไว้ให้แล้วไม่ใช่เหรอโอ้กินไก่ เค เอฟ ซี เลยนะเราเนี่ยชอบจริงๆไก่เนี่ย อืมทำหน้า ดูทำหน้าหิวอีกเหรอ ฮะ
ก็แห้งก็มากหรือว่าก็แห้งมัน
โอ้โห จานอยู่ไหนล่ะจานข้าวตัวเองอ่ะฮะอาจารย์ข้าวมาแล้ว <laughs> อองลีอองลีครับ